ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ก็คือพี่เปิ้ลนะคะ ชื่อจริงก็คือพรพันธ์สุวรรณวานิชค่ะ ก็เป็น นิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ว่าพี่เนี่ยก็จบมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็สนใจแล้วก็รักการสอนพิเศษค่ะ ก็จึงมาเลือกเป็นครูค่ะ Admission เนี่ยถ้าเป็นของหลักสูตรไทยเนี่ยนะคะ น้องจะต้องเตรียมหลายวิชามากก็คือ แกด แพท นะคะ แล้วน้องก็จะต้องไปดูรายละเอียดค่ะว่าในแต่ละสาขาคณะที่น้องเลือกนั้นเนี่ยต้องการอะไรบ้างก็สอบไปนะคะ ปีหนึ่งจะมีจัดการสอบน้อยเหมือนกันนะคะ ไม่ไม่ไม่หลายรอบเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องมาเข้าหลักสูตรอินเตอร์เนี่ย เนื่องจากว่าหลักสูตรอินเตอร์เนี่ยคะแนนจะเก็บไว้ได้สองปี ดังนั้นเวลาน้องเนี่ยจะวางแผนเพื่อที่จะสอบเนี่ยน้องก็สามารถที่จะเช็คตารางได้เลยค่ะว่าวิชาที่น้องจะสอบนั้นเนี่ยสอบตารางช่วงไหนบ้าง ลองสอบดูก่อนรอบแรกแล้วก็สอบรอบหลายๆหลายๆรอบถัดมา แล้วก็เตรียมไปยื่นเพราะคะแนนเก็บได้สองปีค่ะ เพราะฉะนั้นน้องสามารถวางแผนเวลาได้ได้ดีกว่า รอบปิดเทอมก็มีด้วยนะคะ ไม่ว่าน้องจะเข้าหลักสูตรอินเตอร์ทั้งสายวิทย์และสายศิลป์แน่นอนค่ะ วิชาที่จะต้องเตรียมตัวก็คือวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งคณิตศาสตร์นี้นะคะ ก็คือเป็นคณิตศาสตร์ทั่วไปธรรมดา น้องสามารถเลือกสอบได้ค่ะ ระหว่าง CU-AAT นะคะ cu-aat หรือไม่ก็ SAT ค่ะ SAT เตรียมเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย หรือว่าจะสอบทั้งสองอย่าง แล้วก็ดูเกณฑ์ แล้วก็เลือกที่จะยื่นได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องต้องการที่จะยื่นเข้าคณะในสายวิทยาศาสตร์นั้น น้องจะต้องเตรียมตัวมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเคมีฟิสิกส์จะรวมอยู่ใน CU เอ ที ซี แล้วก็ subject test ของของ SAT น้องต้องดูรายละเอียดในแต่ละวิชาให้ดีค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อม แต่ว่าปีหนึ่งมีจัดสอบหลายรอบเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นวางแผนเวลาได้เหมือนกันค่ะ CU-AAT เนี่ยข้อสอบของ CU-AAT เป็นข้อสอบที่ใช้วัดนักเรียนนะคะ ในระดับ high school สำหรับเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยในหลักสูตรนานาชาติค่ะ แต่ว่า CU-AAT เนี่ยจะเลือกยื่นได้เฉพาะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ ซึ่ง CU-AAT เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง part ด้วยกันคือ part คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษ ซึ่งเรียกว่า verbal นะคะ โดยที่ทั้งสองอันเนี้ยแต่ละส่วนเนี่ยจะคะแนนเต็มส่วนละ แปดร้อย ค่ะ เลข แปดร้อย ภาษาอังกฤษ แปดร้อย คะแนนเต็ม หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ ซึ่งน้องจะต้องได้เตรียมตัวกันไว้ค่ะ ส่วน SAT ก็เช่นเดียวกันนะคะ SAT จะมีออกเป็นใช้วัดความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาสำหรับเข้าในหลักสูตรนานาชาติ แต่ว่า SAT จะดีกว่า CU-AAT นิดนึงตรงที่ว่าถ้าน้องเตรียมตัว SAT แล้วเนี่ยน้องสามารถยื่นได้ทั้งจุฬาเกษตรมหิดลธรรมศาสตร์ในหลักสูตรนานาชาติ ได้แทบทั้งหมดเลยค่ะ แต่ SAT จะมี สาม part ด้วยกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน้องๆต้องเตรียมตัว writing ไว้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกัน Math แล้วก็ critical reading ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเลือกสอบ ซี ยู นะคะ พวก CU-AAT ซี ยู ซี ยู Sci ซี ยู เอ ที ซี อะไรเหล่านั้นนะคะ น้องจะต้องได้สนามสอบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ว่าการสมัครสอบเนี่ยน้องต้องเข้าเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แต่ว่าถ้าน้องเนี่ยต้องการที่จะสอบ SAT SAT เนี่ยน้องต้องสมัครในเว็บไซต์เท่านั้น college board dot com นะคะ เข้าไปกรอกรายละเอียดกรอกข้อมูลส่วนตัว สมัครสอบชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ส่วนสนามสอบนั้นนะคะ น้องสามารถเลือกได้ค่ะ สนามสอบของ SAT ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยนะคะ จะมีถ้าในภาคกลางก็จะมี อาจจะมีกรุงเทพมีชลบุรีลองดูในนั้นได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ค่ะ ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นภูเก็ต มีให้น้องๆเลือกตามภูมิภาคนะคะ แต่ว่าอยากจะเตือนนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น SAT เนี่ยน้องๆควรจะต้องสมัครก่อนเวลาพอสมควร ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าสนามสอบเต็มน้องต้องไปสอบไกล เช่นเราอยู่กรุงเทพเราอาจจะต้องไปสอบภูเก็ตหรือเชียงใหม่ก็ได้นะคะ ในส่วนของ CU-AAT เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าสอบ CU-AAT ปุ๊บ สิ่งที่น้องต้องเจอเลยก็คือ เราจะได้ข้อสอบเลขนะคะ ในส่วนแรกเลย เอ่อข้อสอบมีสองส่วน คณิตศาสตร์กับ ส่วน verbal นะคะ แต่ว่าในส่วนของคณิตศาสตร์นั้นเนี่ยจะได้มาก่อนเลยค่ะ ห้าสิบห้า ข้อรวดเดียวเลยนะคะ ในเวลา เจ็ดสิบ นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อหมดเวลาปุ๊บเขาถึงจะแจก part ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ verbal น้องก็จะได้ ห้าสิบห้า ข้อ แล้วก็ เจ็ดสิบ นาทีเช่นกันค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับ CU-AAT ค่ะ ถ้าเป็น SAT SAT เนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วคล้ายๆกันแต่ SAT ข้อสอบภาษาอังกฤษจะเยอะกว่ามากนะคะ เพราะว่าข้อสอบภาษาอังกฤษของของ SAT เนี่ยจะแยกออกมาเป็นหลาย section มาก น้องจะทำแบบหลายอันมาก และ เลขกับภาษาอังกฤษเนี่ยจะสลับกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น บางคนก็ รู้สึกว่าสอบ SAT เนี่ยอาจจะรู้สึกเอ้ยสบายตัวกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอเลขไปสัก ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาทีสมมตินะคะ เมื่อหมดเวลาปุ๊บเนี่ย section ต่อไปน้องก็จะได้เตรียมสอบภาษาอังกฤษแล้ว มันก็จะไม่ไม่เครียดเท่าไหร่ แต่ CU-AAT สอบรวดเดียวเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้น SAT เนี่ยน้องก็จะต้องแบบสบายใจมากกว่า แต่ CU-AAT น้องจะเหนื่อยมากกว่าค่ะ เทคนิคสำหรับการทำข้อสอบ CU-AAT ให้ได้ดีนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คืออยากจะให้แบ่งเวลาให้ดีค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าข้อสอบเลขและอังกฤษเนี่ยแยก section เลย เราจะต้องทำเลขเนี่ยห้าสิบห้า ข้อในเวลา เจ็ดสิบ นาทีเลย ฉะนั้นถ้าถ้าน้องเนี่ยไม่มีเวลาดูแล้วคาดหวังว่าห้องสอบจะมีนาฬิกาเนี่ยพี่เปิ้ลว่าเป็นสิ่งที่ที่ที่ไม่ควรเท่าไหร่ ควรจะใส่นาฬิกาเข้าไปเองค่ะ แล้วก็คอยเช็คเวลาว่าเอ่อสิบนาทีผ่านไปละเราได้กี่ข้อละเราตามไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าข้อหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะเกิน สอง นาที ไม่งั้นจะทำข้อสอบไม่ทันแน่นอนนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเองก็เช่นกันค่ะ ควรจะต้องแบบเวลาเราเข้าไปปุ๊บเราต้อง plan เวลาพอสมควรอ่านให้เร็วเข้าไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวิธีทางแก้หรือหรือว่า trick อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำไม่ทันจริงๆเนี่ยเพราะข้อสอบเนี่ยของ CU-AAT จะค่อนข้างยากนะคะในส่วนของคณิตศาสตร์พี่เปิ้ลมองว่าเรามาคิดอีกอย่างหนึ่งดีกว่าค่ะคือเราก็ทำข้อที่เราชัวร์ข้อที่เหลือก็เว้นไว้เลยเพราะอย่าลืมว่าเกณฑ์การคิดคะแนนของ CU-AAT และ SAT จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค่ะตรงที่ว่าถ้าน้องตอบถูกน้องจะได้คะแนนหนึ่งคะแนนนะคะจากจากห้าสิบห้าแต่ถ้าน้องตอบผิดน้องจะโดนติดลบหนึ่งส่วนสี่ จากห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นตีเป็นสเกลออกมาแล้วเนี่ยก็โดนติดลบเยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ทันเนี่ยสู้ทำข้อที่มั่นใจแล้วก็มันเอ่อชัวร์ๆไปเลยจะดีกว่าแล้วเว้นไว้เลยจะดีกว่าค่ะค่ะเทคนิคในการทำ SAT นั้นเนื่องจากว่าข้อสอบ SAT จะดีกว่าตรงนิดนิดนึงตรงที่ว่าเลขอังกฤษสลับกันฉะนั้น SAT เนี่ยหากว่าเราทำ section เลขไม่ทันหรือทำ section ไหนไม่ทันก็จะไม่แย่เกินไปนักเพราะว่า section อื่นเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสแก้ตัวใหม่นะคะและข้อสอบ SAT เนี่ยจะเรียงจากง่ายไปยากอยู่แล้วโดยธรรมชาติฉะนั้น น้องจะรู้เองค่ะว่าแรกๆเราควรจะต้องไวขึ้นเรื่อยๆนะคะและส่วนข้อที่ท้ายเราควรจะต้องทำให้รอบคอบมากขึ้นเพราะน้องจะเจอข้อยากขึ้นแน่นอนค่ะ อืม สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเลยเป็นว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือต้องเตรียมตัวทั้งนักเรียนและผู้ปกครองค่ะเพราะว่าหากนักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนไทยเรียน อี พี ไอ พี หรืออินเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวนักเรียนเองจะต้อง plan เวลาว่าโรงเรียนเราอะสอบช่วงไหน แล้วเราควรจะต้องเรียนพิเศษเตรียมตัวอ่านหนังสือไม่ต้องเรียนก็ได้นะคะเตรียมตัวอ่านหนังสือเองอะช่วงไหนและควรสอบรอบไหนบ้างของแต่ละปีรอบไหนควรจะต้องแบบซีเรียสเป็นพิเศษนะคะส่วนผู้ปกครองก็จะต้องเตรียมตัวเหมือนกันค่ะเตรียมตัวในแง่ที่ว่าคุณจะต้อง fix ไว้เลยว่าลูกคุณอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าถ้าลูกคุณอยู่ต่างประเทศเนี่ย รอบปลายปีเนี่ยน้องเข้ามาแล้วให้น้องเขาสมัครเนี่ยไม่ทันแน่ผู้ปกครองจะต้องสมัครสอบให้น้องเลยจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งผู้ปกครองและตัวนักเรียนเองเนี่ยคุณจะต้องช่วยกันเตรียมพอสมควรแล้วก็เสร็จไปเลยส่วนใหญ่นะคะจากประสบการณ์ที่พี่เปิ้ลสอนมาเนี่ยจะพบว่าหากเด็กนักเรียนและผู้ปกครองร่วมมือกันการเตรียมตัวก่อนหนึ่งปีสำหรับการสอบเนี่ยส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จแทบทุกรายเลยค่ะ ความแตกต่างระหว่าง ซี ยู CU-AAT แล้วก็ SAT นั้นนะคะอย่างแรกเลย CU-AAT เนี่ยคือข้อสอบสำหรับเข้าจุฬาแต่ SAT เนี่ยคือข้อสอบสำหรับเข้าหลักสูตรนานาชาติมหาลัยไหนก็ได้แม้กระทั่งจุฬาเองก็ได้นะคะนี่คือข้อแรกข้อที่สอง ราคาสำหรับค่าสอบก็จะค่อนข้างแตกต่างกันเพราะว่า CU-AAT เราชำระเงินเป็นหน่วยบาทก็คือ แปดร้อย บาท แต่ว่า SAT เนี่ยเป็นหน่วยเหรียญเลยนะคะ ซึ่งต้องชำระผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นด้วย แล้วเว็บไซต์ที่สมัครก็จะแตกต่างกันนะคะ SAT คุณต้องตาม College Board ซึ่ง plan ของ College Board เนี่ยจะชัดเจนมากในแต่ละปี จะแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ และของ CU-AAT นั้นก็จะเริ่มทำเช่นเดียวกัน คือจะให้มาเลยว่าในแต่ละปีมีสอบช่วงเดือนไหนบ้างเห็นไหมคะ ทั้งสองอย่างนี้เขาก็จะเหมือนเหมือนกันอย่างตรงที่ว่าให้นักเรียนน่ะต้อง plan ไว้ก่อนล่วงหน้าว่าคุณจะต้องควรสอบรอบไหนนะคะ อย่างที่สามก็คือว่า CU-AAT และ SAT เนี่ยในส่วนของเลขและภาษาอังกฤษจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็น CU-AAT เนี่ยจะไม่มี writing แต่ถ้าเป็น SAT คุณต้องเตรียม writing แต่ถ้าหากว่าน้องเนี่ยต้องการยื่นเข้าหลักสูตรนานาชาติในประเทศไทย part writing บางมหาลัยก็ไม่ได้ดูนะคะ น้องก็อาจจะไม่ต้องทำก็ได้ หรือว่าทำแบบไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ แต่ถ้าน้องต้องยื่นเพื่อที่จะเข้าหลักสูตรนานาชาติในต่างประเทศ พี่เปิ้ลว่าน้องก็ต้องเตรียมตัว writing ไว้ด้วยนะคะ ส่วนคะแนนเต็มที่ยื่นในประเทศไทยจะเหมือนกัน ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเลขแปดร้อย อังกฤษแปดร้อย คะแนนเต็ม หนึ่งพันหกร้อย ใช้ยื่นเป็นส่วนใหญ่ในในประเทศไทยค่ะ อย่างที่สี่นะคะ เนื้อหาของข้อสอบจะคล้ายกันมาก ทั้งในส่วนเลขและภาษาอังกฤษ แต่สิ่งที่แตกกันแตกต่างกันในตัวข้อสอบก็คือว่าถ้าเป็น CU-AAT นั้น เลข ห้าสิบห้า ข้อรวดเดียว ภาษาอังกฤษ ห้าสิบห้า ข้อรวดเดียว แต่ SAT จำได้ไหมคะ เลขและอังกฤษสลับกันนะคะ แต่จำนวนข้อก็จะคล้ายๆกันนะคะ เลขประมาณเดียวกัน แต่ว่าภาษาอังกฤษของ SAT จะเยอะกว่า เพราะจะมี part writing เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือไม่ว่าจะเป็น CU-AAT หรือว่า SAT เนี่ย การเตรียมตัวเนี่ย เตรียมตัวเหมือนกันก็จริง แต่เกณฑ์การคิดคะแนนก็เหมือนกันด้วย คือเดามากไม่ได้ เพราะถ้าผิดเนี่ยน้องจะเจอคำตอบค่ะ การเรียนการเตรียมตัวสำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบ CU-AAT หรือ SAT นะคะ อย่างแรกเลยคือ plan ไว้ plan ตารางสอบเอาไว้นิดนึง ว่าตารางสอบช่วงไหนเราควรสอบ และช่วงไหนเราเราไม่ควรสอบยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องเนี่ยกำกำลังจะเป็นการสอบล่วงหน้า เรียนชั้นม ห้า หรือว่า Year สิบเอ็ด น้องดีมากค่ะ การเตรียมตัวในช่วงนี้นะคะ น้องสามารถ plan ได้เลยว่าควรสอบต้นปีกลางปี ไม่ควรจะต้องไปสอบปลายปี เพราะปลายปีโรงเรียนก็จะสอบแน่นอนนะคะ อย่างเงี้ยจะดีนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าถ้าน้องเตรียมตัวแบบลักษณะนี้แล้วเนี่ย อย่าลืมสมัครอะไรให้เรียบร้อย ผู้ปกครองสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินไปนะคะ อย่างที่สามก็คือว่าเตรียมเนื้อหาสำหรับการสอบให้ดีๆค่ะนะคะ ทั้งสูตรคณิตศาสตร์ศัพท์ที่จะต้องเตรียมตัวท่องกันก็ก็ก็ต้องท่องให้แบบเป๊ะๆเข้าไว้ เพราะว่าเด็กนักเรียนหลายคนก็จะบอกว่าภาษาอังกฤษต้องท่องศัพท์มาก เลขเองก็ต้องท่องสูตรเยอะพอสมควรนะคะ ปัญหาของ CU-AAT พี่ว่าปัญหาของ CU-AAT เนี่ยจะส่วนใหญ่จะคือ part ของคณิตศาสตร์ เพราะคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่เด็กจะทำไม่ทันค่ะ ข้อสอบถูกออกแบบมาให้คณิตศาสตร์ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ น้องต้องมีความเก่งทางด้านคณิตศาสตร์ ระดับหนึ่ง พื้นฐานต้องดีระดับหนึ่งนะคะสำหรับจะสอบ CU-AAT เพราะปัญหาคือส่วนของคณิตศาสตร์ แต่ว่าถ้าเป็นจะเป็นถ้าเกิดเป็นของ SAT นั้น ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษมากกว่าค่ะ เพราะว่า คณิตศาสตร์แบ่งออกเป็น section อย่างที่บอกแม้ว่าจะทำไม่ทันก็ก็ก็ไม่แย่เท่าไหร่ แก้ตัวใหม่ได้ แต่ภาษาอังกฤษของ SAT มีจำนวนเยอะมาก และศัพท์ก็จะยากมากค่ะ ถ้าน้องไม่ท่องศัพท์น้องจะไม่มีทางได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกสอบอะไรจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละอันเห็นไหมคะ CU-AAT SAT จุดอ่อนจุดแข็งของของแต่ละข้อสอบจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นลองสอบดูทั้งสองรอบก็ได้ค่ะ แล้วลองดูคะแนนว่าสเกลคะแนนของน้องเนี่ยจริงๆแล้วถ้าน้องจะต้องยื่นจริงๆเนี่ยอันไหนเหมาะกว่าค่ะ CU-AAT นะคะ คือข้อสอบที่ใช้วัดความรู้ความสามารถด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนที่ต้องการเข้าหลักสูตรนานาชาติในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยในข้อสอบ CU-AAT นะคะจะมีสอง part ด้วยกัน part คณิตศาสตร์จะมีทั้งหมด ห้าสิบห้า ข้อ เจ็ดสิบ นาที คะแนนเต็ม แปดร้อย คะแนน ส่วน part ภาษาอังกฤษจะมี ห้าสิบห้า ข้อ เวลา เจ็ดสิบ นาที คะแนนเต็ม แปดร้อย คะแนน ดังนั้น CU-AAT จึงมีคะแนนเต็ม แปดร้อย คะแนนค่ะ ซึ่งคะแนนเต็ม แปดร้อย คะแนนในส่วนของคณิตศาสตร์และ แปดร้อย คะแนนในส่วนของภาษาอังกฤษนั้นเอามารวมกันได้นะคะ เมื่อได้ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย แต่ว่าบางคณะเนี่ยสามารถยื่นคณิตศาสตร์ก็ได้ บางคณะดูแต่ part ภาษาอังกฤษก็ได้ ดังนั้นน้องต้องไปดูรายละเอียดก่อนที่จะยื่นคะแนนของจุฬานะคะ ในแต่ละคณะมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ทำการยื่นเพื่อได้คะแนนตาม minimum score ที่ทางจุฬาลงกรณ์กำหนดเอาไว้นะคะ ส่วนการเตรียมตัวสำหรับ CU-AAT นั้นเนี่ย พี่เปิ้ลมองว่าในส่วนของคณิตศาสตร์เนี่ยน้องต้องจำสูตรเองหมด ศัพท์คณิตศาสตร์ทุกตัวจำเองหมด เพราะในข้อสอบ CU-AAT part เลขนั้น จะวัดว่าน้องต้องรู้ศัพท์มาก่อน จะไม่มีการนิยามศัพท์ทางคณิตศาสตร์ใดๆมาให้ทั้งสิ้น ต้องฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ และสูตรทุกสูตรจะไม่มีการให้เลยนะคะ ดังนั้นเราต้องจำเองทั้งหมด เครื่องคิดเลขต้องเตรียมเข้าไป เพราะเครื่องคิดเลขนั้นต้องกดอย่างชำนาญด้วยนะคะ จะกดแบบช้าๆก็ไม่ได้ เด็กไทยจะมีจุดอ่อนทางด้านการกดเครื่องคิดเลขค่ะนะคะ ส่วน part ภาษาอังกฤษนั้น พี่เปิ้ลมาว่าน้องๆจะต้องเตรียมศัพท์เข้าไป ในปริมาณมากพอสมควร อย่างต่ำนะคะ ควรจะประมาณ ห้าร้อย คำ เพื่อที่ว่าเมื่อน้องไปเจอบทความที่เป็น passage ยากๆนะคะ น้องจะได้พอจะเข้าใจว่ามันคืออะไร จะได้ตอบได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปฟรีๆนะคะ ส่วนเกณฑ์การคิดคะแนนของ CU-AAT นะคะ ทำถูกได้หนึ่งคะแนน ทำผิดติดลบเศษหนึ่งส่วนสี่คะแนน แต่ทั้งนี้มันจากคะแนนเต็ม ห้าสิบห้า แต่คะแนนเต็ม แปดร้อย คะแนน เมื่อเทียบสเกล สเกลคะแนนแล้วเนี่ยจะพบว่าหากน้องทำถูกน้องจะได้ประมาณ สิบสี่ คะแนนเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าหากน้องทำผิดน้องจะโดนติดลบประมาณ สามจุดเจ็ด ดังนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลมองว่าน้องก็ไม่ควรจะต้องเดาเลย เพราะว่า ต่อให้น้องเว้นไว้ สิบ ข้อ แต่ข้อที่เหลือเนี่ยน้องมั่นใจแค่เนี้ยเต็ม แปดร้อย น้องก็ต้องได้ หกร้อย กว่าๆแล้วล่ะค่ะ นะคะ